สวัสดีครับ พบคำตอบของทุกเรื่องเด่นประเด็นร้อนกับผมศิระแพทย์รัตน์ในรายการ อาสาหาเรื่อง กับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครับ เรื่องของอาชญากรรมในสังคมไทยที่ทุกวันนี้มีการพัฒนารูปแบบที่แปลกใหม่จนหลายครั้งอาจทำให้เจ้าหน้าที่และคนในสังคมรู้สึกแปลกใจและตกตะลึง วันนี้เราจะไปฟังคำสารภาพจากปากคำของอดีตนักโทษที่เคยใช้เรือนจำเป็นสถานศึกษา ตำราโจรของเขา จากนั้นเราจะไปตามติดชีวิตของเด็กหนุ่มผู้มีจิตอาสา จากฮีโร่สองล้อขวัญใจคนไทยกับช่วงวัยที่เติบโตขึ้นของน้องเปาภานุพงษ์ราชเสถียร ช่วงรวมพลคนอาสาคุณอาชิระประดับกุลพาไปตามติดชีวิตน้องๆนักศึกษากลุ่มวิชาสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ทำการตรวจรักษาฟรีให้กับชาวบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งหมดนี้ในรายการอาสาหาเรื่อง ช่วงรวมพลคนอาสา ช่วงรวมพลคนอาสาของเราในวันนี้เราจะไปตามติดค่ายอาสาของน้องๆจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้เขาจะไปรวมพลทำความดีกันที่ไหน คุณอาชิระประดับกุล รอเราอยู่ครับ
ขอบคุณมากครับคุณศิลาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงรวมพลคนอาสาวันนี้นะครับ ผมขออาสาพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆจากกลุ่มสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันนี้น้องๆเขามาทำความดีกันครับ ที่วัดเชิงเลนอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับกรุงเก่าของเรานั่นเอง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่าน้องๆเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เราไปคุยกับตัวแทนของน้องๆเขาก่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับ
เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมนะครับเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่สะดวกต่อการเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จัดบริการ ตรวจสุขภาพให้ถึงที่เลยครับก็กิจกรรมนี้นะครับได้จัดขึ้นทุกปีครับเพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของ พระบิดาแห่งวงการแพทย์ไทยครับสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกครับ ก็จะมีหลายคณะครับก็มีคณะแพทย์ทันตแพทย์คณะสาธารณสุขศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์นะครับ ก็จะมีการตรวจทั่วไป ตรวจสุขภาพทั่วไปครับแล้วก็เป็นการตรวจฟันสุขภาพปากนะแล้วก็การตรวจเลือด ตรวจทาลัสซีเมียครับ แล้วก็การ ดูแลสุขภาพเบื้องต้นของคณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ เนื่องจากการเข้าถึง บริการสุขภาพนะครับบางครั้งคือชาวบ้านเขาก็บางทีไม่สะดวกเรื่องค่าเดินทางอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอาจจะเพราะโรงพยาบาลอยู่ไกล หรือบางทีค่ารักษาพยาบาลบางทีก็แพงครับ ก็เลย ต้องออกมาให้ความช่วยเหลือบริการชาวบ้านครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็พร้อมดูกันแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าตอนนี้น้องๆเขาทำกิจกรรมกันไปถึงไหนแล้วไปกันเลยครับ
อันนี้ก็จะมีตรวจวัดความดันค่ะแล้วก็ชีพจรแล้วก็ซักประวัติทั่วไปอะค่ะว่าเขามาตรวจอะไรมีปัญหาอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าที่ก็ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาตรวจสุขภาพทั่วไปอะค่ะว่าเขามีความผิดปกติตรงไหนหรือเปล่าแล้วเขาก็จะถามเราว่าความดันปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะถามเขาประเมินเขาก่อนนะคะว่าเขาได้พักผ่อนเพียงพอไหมหรือว่าดื่มกาแฟมาก่อนหรือเปล่าอะค่ะ ค่ะ
มันจะมีผลต่อการ
มันก็มีผลในการตรวจค่ะปัจจัยหลายด้านนะคะ
มากครับ
ค่ะ
จุดตรงนี้ก็ตรวจคัดกรองทาลัสซีเมียค่ะแต่ว่าเฉพาะตรงนี้ก็คือเจาะเลือด
ครับผม ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวฮะทาลัสซีเมียนี่คือเป็นยังไงฮะ
ทาลัสซีเมียเป็นโรคเลือดพันธุกรรม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีใน คนไทยเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ฮะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพาหะที่เป็นคนไทยจะเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามีแนวโน้มจะเป็นหรือเปล่า
ครับ
ก็อาจจะต้องไปตรวจละเอียดต่อไปนะคะไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะออกมาบอกได้เลยว่าจะเป็นชนิดไหนชนิดไหนแต่ว่าเป็นการตรวจกรองถ้าคนปกติก็จะคัดคนปกติออกไปได้เลย
ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านเป็นไงบ้างครับ
เขาก็น่ารักทุกคนเลยค่ะเหมือนแบบว่าให้แบบ คืออันเนี้ยคือจะเป็นฐานเจาะเลือดค่ะ
อืม
เวลาแบบให้เจาะเลือดเขาก็จะเอาแขนมาแล้วก็แต่บางคนก็จะกลัวเข็มค่ะบางคนก็จะแบบหันหน้าหนีก็จะมีเพื่อนบางคนก็จะแบบชวนคุยด้วย
อืม อย่างนี้ถ้าเกิดเจอคนที่กลัวเข็มมากๆนี่เราทำไง
ก็บอกเขาว่าแบบแป๊บเดียวอะค่ะคือมันจะต้องได้เลือดมาเพื่อที่จะมาตรวจค่ะเพราะว่า ก็จะบอกคนไข้ว่าแบบ เจ็บนิดนึงนะแบบแล้วก็ให้แบบหันไปคนทางอื่นหรือว่าแบบชวนคุยเรื่องอื่นนะคะ
อ่า หลอกล่อคุยไปพอเขาเผลอเราก็เจาะเลย
ค่ะ ใช่
ก็คือจากของหนูเป็นการตรวจท่าทางค่ะเป็นการตรวจ posture คือของคุณป้าจะมีหลังแอ่นนิดหน่อยอะค่ะแต่คือถ้าดูไหล่ดูจับตาจมูกอะไรเงี้ยค่ะดูเข่าก็คือปกติดีทุกอย่าง
เหรอฮะ เอ๊ะเรารู้ได้ยังไงครับว่าคุณป้าเขาหลังแอ่นดูยังไง
ก็คือเวลา ให้คุณป้าค่ะยืนหันข้างให้เราค่ะแล้วคือ คุณป้าเขาจะมีแบบว่าหลังแบบไปทางด้านหลังนิดนึงค่ะแล้วคือเราใช้การแบบจับดูข้างหลังดูก็ได้ค่ะเพราะว่าหลังมันจะโค้งลงไปอะค่ะ แล้วเวลาแบบยืนมันก็จะทำให้เหมือน เวลายืนมันก็จะแบบดูแอนแอนแอน
อ๋ออย่างนี้จะมีผลเสียยังไงบ้างครับ
ก็คือถ้าในระยะยาวค่ะ ก็จะอาจจะทำให้คุณป้าแบบมีอาการปวดหลังอะไรอย่างนี้ได้อะค่ะ
พวกเรามาจากคณะอะไรครับ
คณะแพทยศาสตร์ครับ
ดูแล้วชาวบ้านเขาเป็นไงบ้างครับ
ชาวบ้านก็มีฟันผุมั่งนะครับ อะไรประมาณนี้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ยังไม่ได้ไปรับการรักษาเขาก็จะมาตรวจสภาพดู
ปัญหาส่วนมากที่เราเจอนี่คืออะไร
ส่วนมากเป็นฟันผุครับแล้วก็ไม่ได้อุดไม่ได้อะไร
คณะแพทยศาสตร์ สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ
อ๋อแล้วคือที่วันนี้เราเอามานี่คือเป็นไงครับให้ชมให้ดูหรือว่า
อันนี้คือให้ลองทานด้วยค่ะ เป็นน้ำสมุนไพรตามท่าเจ้าเรือนะคะ คือสมมติว่าเกิดเป็นคนธาตุลมอย่างเงี้ยนะคะจะแนะนำให้ทานน้ำตะไคร้เพื่อว่าจะได้ไปช่วยสนับสนุนธาตุในร่างกายอะค่ะ
มาจากคณะอะไรครับ
คณะแพทย์
คณะแพทยศาสตร์เลยนะตรวจไปกี่คนแล้วครับ
ประมาณ10 คนนะครับ
10 คนก็ที่ตรวจดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไข้ส่วนใหญ่เป็นโรคทั่วไป
โรคทั่วไป
ครับส่วนใหญ่ที่เจอเยอะช่วงนี้ก็เป็นพวกคนไข้ไม่สบายไข้หวัด
ไข้หวัด
ครับเป็นหลักๆแล้วก็ปวดเมื่อยครับโรคกลุ่มต่อมาที่เจอบ่อย
อย่างนี้ให้คำแนะนำในเบื้องต้นเป็นไงบ้าง
ๆส่วนใหญ่ทางปัจจุบันก็ยังเป็นการใช้ยาเป็นหลัก แต่ว่าส่วนใหญ่คนไข้ ก็ต้องปรับตามพฤติกรรมด้วย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นจากพฤติกรรมที่ผิด
เช่นยังไงครับ
เช่นเรื่องท่าทางที่ผิดก็ทำให้มีการปวดเมื่อยซึ่งก็เป็นโรคสาเหตุหลักเหมือนกัน หรือว่าเรื่องการป้องกันหรือว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องไข้หวัดอะครับ อย่างเช่นไอจาม การใช้หน้ากากการล้างมือบ่อยๆหรือการทานอาหารด้วยช้อนกลาง
แล้วที่ตรวจมา10 คนนี่คนไหนที่ดูแล้ว อาการคือหนักกว่าเพื่อน
ส่วนใหญ่เท่าที่ดูวันนี้ไม่ได้มีคนไข้อาการหนักแต่ว่าเป็นคนไข้ที่เจอบ่อย
เขารู้ตัวมาก่อนไหมครับว่า
ส่วนใหญ่คนไข้จะรู้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้คนไข้ค่อนข้างจะรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะใกล้บ้านหรือว่าสะดวกก็มา เพราะว่าส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือคนไข้เขาก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาล แถวนี้อยู่แล้ว ครับโรงพยาบาลบางปะอิน แต่ว่าอาจจะมียาหมดพอดีมาออกหน่วยอย่างเงี้ยครับก็สะดวกก็คือมาขอยา ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาค่อนข้างจะรู้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าเข้าใจไม่ได้ตรงทั้งหมด ครับคือแบบก็คือรู้ส่วนหนึ่งก็แบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่รู้นี่ก็คือเขารู้แต่ว่าอาจจะแบบเข้าใจยังไม่ตรง หรือว่าแบบเน้นที่รักษาเป็นหลักแต่ว่าไม่ได้ป้องกันเท่าไหร่เลยทำให้บางทีงานของโรงพยาบาลอาจจะเยอะ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิริยะเผ่าเจริญครับรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและส่งเสริมสุขภาพ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก็โดยทั่วไปเนี่ยการจัดกิจกรรมนะครับก็จะเป็นการคิดของนักศึกษานะครับแต่ว่าเราจะมีการประชุมร่วมกันระหว่างทางคณะกรรมการนักศึกษาร่วมกับทางของฝ่ายการนักศึกษาที่เป็นทางบริหารนะครับแล้วเขาก็จะจัดการทำแผนในการดำเนินงานทุกปีก็มีหลายกิจกรรมกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพและบำเพ็ญประโยชน์นะครับเพื่อจะออกไปบำเพ็ญประโยชน์ให้กับประชาชนรอบข้างเพื่อฝึกการที่เขาจะได้ออกไปเป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตด้วยนะครับ
อ่า ครับ
และนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ทำร่วมกับคณะทางศูนย์สุขศาสตร์อื่นๆ
อ่า
ได้แก่ทันตแพทย์นะครับพยาบาลสาธารณสุขแล้วก็สหเวช ทางเราสนับสนุนก็คือให้เขาได้ออกความคิดอะไรกันอย่างเต็มที่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขียนแผนขึ้นมานะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของงบประมาณนะครับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆในการที่เขาจะไปผลิตเป็นสื่อแล้วก็องค์ความรู้นะครับให้เขาได้เอาองค์ความรู้นั้นไปใช้ให้กับประชาชนครับประเด็นแรกเลยก็คือเขาจะต้องไป ทำการหาข้อมูลไปศึกษาความรู้ต่างๆเพื่อเอามาใช้ในการที่เขาจะต้องไปให้บริการประชาชนนะครับแล้วเขาก็จะได้ฝึก ในการที่จะเป็นแพทย์หรือเป็นผู้ให้บริการทางสาธารณสุขที่ดีในอนาคตตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นนักศึกษาเพราะว่าการทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็เป็นชีวิตจริงที่เขาต้องไปเจอในอีกไม่เกิน 4-6 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังได้ฝึกในเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นทีมในระหว่างทีมของแพทย์แล้วก็บุคลากรข้างเคียงแพทย์ทั้งหลายนะครับเพราะว่าในอนาคตก็ต้องทำงานประสานกันอยู่แล้วนะครับ
ไว้
เบื้องต้นแน่ๆเลยก็คือได้เรื่องของการที่มาตรวจรักษาสุขภาพเขาอาจจะมีความเจ็บป่วยบางอย่างซึ่งอาจจะยังไม่ได้ไปหาหมอนะครับก็ได้มาแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ความรู้เรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพ
ครับ ครับ
ที่เรา นำนิทรรศการต่างๆมากมายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคประจำตัวเรื้อรังต่างๆนะครับ แล้วก็ประเด็นของที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราอยากจะเน้นในเรื่องของการป้องกันตัวนะครับป้องกันแล้วก็สร้างเสริมสุขภาพไม่ให้เขาป่วย
ครับ
เพื่อที่จะได้สร้างเสริมก่อนที่จะมาซ่อมเพื่อมาเป็นการแก้ไขทีหลังซึ่งมันก็จะไม่ดีนะ
น้องเป็นอะไรครับวันนี้ครับ
ตัวร้อน
ตัวร้อนเหรอฮะ
อาเจียนด้วย
อาเจียนด้วย
จ้ะ
นะครับเป็นมาหลายวันแล้วยังฮะ
เป็นมา2 วันแล้วจ้ะ
2 วัน
จ้ะ
คิดว่าการจัดกิจกรรมของน้องๆในครั้งนี้นี่คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ไม่ถูก มันก็ดีอะจ้ะมาแบบว่าตรวจโรคตรวจอะไรอย่างเงี้ยดี
แล้ววันนี้มาทำอะไรนะครับ
ปวดหัวเข่าค่ะ
อ๋อมันปวดเป็นยังไงฮะ
เวลามันเดินมันจะดังตุ๊บตับตุ๊บตับอย่างเงี้ยค่ะ
สองข้างเลยเหรอฮะ
รู้สึกจะเป็นข้างนี้มากข้างนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ข้างขวาไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
แล้วก่อนหน้านี้คุณพี่เคยไปตรวจมาบ้างหรือยัง
ก็ไปหาหมอโรงพยาบาลราชธานีเขาก็ให้กินยาว่าเสริมหัวเข่าปกติอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เลย
แล้วเวลาคือเดินทางจากบ้านไปโรงพยาบาลนี่ไกลไหมฮะ
ก็อยุธยานะคะ
อ๋อครับผมแล้ววันนี้มาตรวจนี่เป็นไงบ้างฮะ
ยังไม่ได้เข้าตรวจเลยค่ะ
อ๋อ
รออยู่
คิดว่าการจัดกิจกรรมของน้องๆในครั้งนี้เนี่ยมันดีต่อตัวคุณพี่ยังไงบ้างครับ
ก็เขาก็เคยมาครั้งหนึ่งว่าดีค่ะก็ดีเข้าถึงทุกคนนิสัยดี
ครับผม
พูดจาเรียบร้อยทุกคนเลยค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผมก็
อยากให้มาบ่อยๆแบบเนี้ย
ก็ดีนะ
ครับ
ยัง ป้าเนี่ยไปไหนไม่ได้ก็มาอย่างนี้ก็สะดวกสบายดี
อันนี้ใกล้ป้าเลยป่ะฮะบ้านอยู่ใกล้ๆเลย
บ้านอยู่ข้างวัด
อ๋อ วันนี้มาทำอะไรครับ
ตรวจสุขภาพครับ
คือไม่ได้มีอาการอะไร
อ๋อไม่มีครับไม่มีก็ตรวจเฉยๆก็เห็น เขามาให้พนักงานมีใบมาให้ลูกชายนะตรวจสุขภาพ
ฮะ
เลยพามาตรวจสุขภาพตรวจ
นี่มาตรวจนี่มาตรวจด้วย
ฟัน ตรวจด้วยครับ
เป็นไงครับตัวเล็ก
ก็ฟันผุครับตรวจฟัน
ไหนยิงฟันหน่อยครับ
ฟันผุยิงฟันได้เองดูนะลูก
ชื่ออะไร
ครับชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สวันนี้มาตรวจอะไรครับ
มาตรวจสุขภาพ
ตรวจฟันนี่ใช่ไหม
ไหนยิงฟันครับ
ยิงฟันนี่ยิงฟันนี่
โอ้โห
กลัวไหมกลัวหมอไหม
กลัวไหม ไม่กลัว
ตอนฉีดยาก็ไม่กลัว
อ๋อฉีดยาก็ไม่กลัว
คุณหมอ
เจาะเลือดเจาะเลือดตรวจพบเลือด
คุณหมอใจดีไหม
หมอใจดีไหมลูก
ใจดีด้วย
ใจดี
ไม่ต้อง
แล้วคุณพี่คิดว่าการจัดกิจกรรมของน้องๆในครั้งนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อชุมชนต่อตัวคุณพี่ยังไง
ก็ดีครับทำให้ มาตรวจสุขภาพจะได้เช็คเหมือนเช็คร่างกายอ่ะ บางทีเขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาลเนี่ยไกลหรือได้ไปไม่ได้เนี่ยก็มาชุมชนใกล้ๆอะไรเงี้ยถ้าเดินมาก็มาตรวจได้ได้เช็คร่างกายด้วยเราเป็นอะไรไหมถ้าตรวจพบเจอเราก็ไปโรงพยาบาลตรวจที่โรงพยาบาลก็ดีครับบางคนว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันไม่ค่อยได้ไป ที่มาตรวจชุมชนเนี่ยใกล้ๆมาเดินมาได้เลยมาตรวจก็ดีครับ
ก็ดีใจค่ะ ก็ดีใจที่ว่าตัวเองไม่มีเงินไปรักษาก็เลยภูมิใจและดีใจเห็นนักศึกษามาก็คิดถึงลูกก็เลยอยากมาเห็นอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย
อันนี้มาครั้งแรกหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะมาตรวจสุขภาพด้วยค่ะ
เพราะว่า น้องๆเขาก็มากัน
ใช่ค่ะ
หลายปีแล้ว
ไม่ใช่น้องๆค่ะลูกๆเลย
ลูกๆเลย
ค่ะ ลูกผู้หญิงผู้ชายลูก ก็ของยายก็มีระดับนี้แหละค่ะ
เห็นแล้วก็ชื่นใจ
ชื่นใจ
อยากบอก
ภูมิใจและดีใจ
อยากบอกอะไรกับน้องลูกๆหลานๆที่
ก็อยากบอกว่า
จะเป็นหมอในอนาคตบ้าง
ใช่ค่ะก็อยากบอกลูกๆหลานๆรักษาความดีของตัวเองไว้นะคะลูก
ก็โอเคขอบคุณมากนะ ก็ได้ให้ประชาชนที่นี่เขาได้รู้จัก ดูแลสุขภาพ ครับผม แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็มาบ่อยๆก็ดีอ่ะหลายๆโครงการมามันก็จะได้ครอบคลุม พื้นที่แล้วก็ช่วยควบคุมพวกเชื้อโรคอะไรต่ออะไรได้ดีด้วย ครับผม
ครับเดี๋ยว
ครับเห็นกิจกรรมดีๆอย่างนี้แล้วก็น่าชื่นใจนะครับที่เยาวชนไทยของเราไม่ใช่แต่เรียนเก่งเท่านั้น แต่ยังเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมแล้วก็ช่วยเหลือสังคม ตั้งแต่เรียนอยู่ในสถาบันการศึกษานะครับ สำหรับน้องๆสถาบันไหนนะครับที่มีโครงการดีๆ แบบนี้สามารถส่งข้อมูลมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้นะครับ วันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ แต่ถ้าเกิดเราความดันสูงมันจะเป็น
การทำความดีนั้นเราต้องเริ่มปลูกฝังกันตั้งแต่เด็ก การออกทำกิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาของน้องๆ นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือสังคมแล้ว ยังเป็นการบ่มเพาะจิตอาสาในหัวใจของเยาวชนไทยได้เป็นอย่างดีและนั่นคือทั้งหมดของอาสาหาเรื่องของเราในวันนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของรายการพร้อมชี้แนะ และอยากให้เราหาเรื่องใดมานำเสนอนั้น สามารถส่งอีเมลและจดหมายมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับอาสาหาเรื่อง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ